ภาษานะครับยิ่งนับวันยิ่งมีความสำคัญน้อยลง อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งทุ่มแบบสุดตัวสุดหัวใจกับการเรียนรู้ภาษาเนาะเราอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของการเรียนรู้ปัจจุบันนะครับใครๆก็บอกว่าภาษานี่สำคัญอย่างมากเพราะว่าถ้าพูดภาษาได้ภาษาอื่นได้นะครับ จะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะผมเองก็มีความรู้สึกและคิดแบบนั้นเนาะแต่ก่อนเพราะว่านะครับเวลาที่เราพูดภาษาได้เราได้รู้จักผู้คนมากขึ้นมี connection มากขึ้นเปิดโลกให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นเราได้รู้จักกับคนต่างชาติคนต่างประเทศคนจีนคนฝรั่ง หลายๆคนนะครับก็ส่งลูกนะไปเรียนที่ต่างประเทศเพื่อนะครับอยากให้เก่งภาษาแต่ปัจจุบันนะครับมันก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะที่เป็นอุปกรณ์ทางเลือกใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเพียงแค่นะครับเราอยากจะสื่อสารกับฝรั่งอยากจะสื่อสารภาษาอะไรเพียงแค่กดปุ่มปุ่มเดียวนะครับเราก็สามารถสื่อสารกับฝรั่งหรือว่าต่างชาติได้แบบสบายๆนะโดยไม่ต้องเรียนรู้ด้วยนะครับยิ่งถ้ามีอุปสงค์และอุปทานเนาะ คือความต้องการมากเท่าไหร่นะครับเขาก็จะผลิต อุปกรณ์ชิ้นนี้หรือว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเพิ่มขึ้นเข้ามาแทนเช่นเดียวกันผมไม่ได้หมายความว่านะครับภาษาไม่สำคัญนะฮะแต่นะครับภาษาไม่ได้หมายความว่าเก่งหรือฉลาด มีแต่คนที่ไม่เก่งภาษาและเข้าใจว่าคนที่สามารถนะครับพูดภาษาได้เก่งภาษานั่นก็คือคนที่ฉลาดคนที่เก่งคนที่เท่ ความเท่มันอาจจะใช่เนาะคือพูดภาษาได้แต่เรานะครับควรที่จะแยกแยะให้ออกระหว่างความฉลาดกับเก่งภาษา มันไม่เหมือนกันนะ สำหรับคนที่เก่งภาษานะครับผมเชื่อว่าเขาย่อมรู้ดีนะ มันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการที่เขาทำซ้ำๆพูดบ่อยๆจนเกิดความชำนาญและความเก่ง ในเรื่องของภาษานะครับมันก็จะเป๊ะ พูดเหมือนเจ้าของภาษาเลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับอย่างเช่นแม่บ้าน หรือว่าคนขับรถให้กับฝรั่งนะเขาก็สามารถพูดภาษาได้ดีได้เป๊ะเหมือนกันนะ ทั้งทั้งที่เขาเองก็ไม่ได้เรียนหนังสือ แต่นะครับเกิดจากการที่เขาทำซ้ำๆพูดบ่อยๆทุกวันจนเกิดความชำนาญนะ วันนี้นะครับเราอาจจะเห็นคนเก่งภาษาพูดภาษาได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะในมุมหนึ่งนะครับมุมที่สำคัญสำหรับคนที่ไม่ได้เก่งภาษาอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้ว แต่ในทางกลับกันนะครับ มันก็เหมือนกับการที่เราปลูกมะม่วง ถ้าทุกคนปลูกแต่มะม่วง ขายแต่มะม่วงพอสินค้ามันเยอะความต้องการมันก็น้อยลงราคาก็ตกต่ำ เช่นเดียวกับภาษานะ แต่ก่อนใช่ครับความต้องการมากในขณะนั้นเนาะ แต่เดี๋ยวนี้นะครับพอคนพูดได้เยอะจริงๆความต้องการอาจจะเท่าเดิมนะแต่ตัวเลือกในเรื่องของคนที่พูดภาษานะมากขึ้นในเมื่อมากขึ้นนะครับจะไปเลือกใครก็ได้นะราคาก็จะตกต่ำเหมือนมีข่าวนะครับข่าวหนึ่งเมื่อไม่กี่วันมีหญิงสาวชาวอังกฤษนะครับเธอคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถเก่งในเรื่องของภาษาพูดได้หลายภาษานะ ไปสมัครงานนะครับ ไม่มีใครรับนะ เธอรู้สึกเสียใจร้องห่มร้องไห้นะครับ ทั้งๆที่พูดได้หลายภาษา ผมก็จะเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ ว่าภาษาไม่ได้หมายความว่าไม่สำคัญเนาะภาษาคือสิ่งที่สำคัญนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั่นก็คือ การที่เราพัฒนาจุดแข็งในสิ่งที่ตลาดเขาต้องการจะดีกว่า ถ้าใครเก่งภาษาแต่มีจุดด้อยนะครับ ที่ เอ ไอ สามารถทำแทนได้นะแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะสำหรับอนาคต แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องมีณปัจจุบันนะครับ มากกว่าภาษานั่นก็คือ ความฉลาดเรียนเก่ง ทัศนคติดี มีความคิดสร้างสรรค์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มี connection พูดจูงใจคนได้ดี เป็นคนที่มีความยืดหยุ่นได้ดี เป็นคนดี และที่สำคัญนะครับ จะต้องเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูง สิ่งเหล่านี้นะครับ เอ ไอ ยังทดแทนได้ยากเนาะเราลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเป็นผู้บริหารองค์กร เราจะเลือกคนแบบไหน ระหว่างคนที่พูดได้ดี พูดภาษาดี พูดภาษาได้เป๊ะ ได้คล่องนะ แต่นะครับไร้ซึ่งประโยชน์นะพูดจาไม่ค่อยดี ติฉินนินทาคนอื่น กับคนที่พูดภาษานะครับ ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่มีความฉลาดรอบรู้รอบคอบ เราจะเลือกคนแบบไหน เพราะฉะนั้นนะครับ ภาษาก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่า นั่นก็คือเราจะต้องพัฒนานะครับ จุดแข็งในสิ่งที่ตลาดเขาต้องการมากกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ เราเก่งภาษาด้วย ฉลาดด้วย แบบนี้เขาเรียกว่า perfect ไว้พบกันใหม่นะครับ ผมบอล Entertainment สวัสดีครับ